สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูง่ายๆมาฝากอีกนะคะ คือจะผัดจะผัดผักบุ้งนะคะ ผัดบุ้งกับหมูสามชั้น แต่ว่าเราวันนี้เรามาใส่เต้าซี่นะ ถั่วดำเต้าซี่มัน
เต้าซี่นี่คือเหมือนเต้าเจี้ยวแต่ว่ามันเป็น
เหมือนกับเหมือนกับเต้าเจี้ยวแต่เป็นถั่วดำ
ถั่วดำนะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะวิธีก็มีเครื่องปรุงมีผักบุ้งต้องเอาผักบุ้งน้ำนะคะผักบุ้งผักบุ้งจีนไม่ได้ผักบุ้งไทยจะมันจะอร่อยนะแต่นี่ผักบุ้งนี่เต้าซี่นี่กระเทียมพริกแล้วนี่หมูสามชั้น เดี๋ยวหั่น หั่นหมูสามชั้นก่อน
นี่เต้าซี่นะครับ
อืมเปิดให้เขาดูก็ได้หนุ่มเปิดเลย มันเปิดเลยก็ได้ เต้าซี่นี่มันมันมันถ้าเราไม่กินนี่มันก็อัดไปจนแน่นเลยนะ
มีขายนะครับสั่งมาได้
สั่งโกหนุ่มได้เลยนะคะ อร่อยด้วยไปถุงปลาก็ได้นะถุงปลา ผัดอะไรอะไรก็ได้เต้าซี่เนี่ยนี่เต้าซี่นะเขาก็ นั่นมันจะเรียบร้อยสั่งโกหนุ่มได้นะคะ ผัดหมูก็อร่อยนะหุงปลาเต้าซี่ก็อร่อย
มันยังมีความเค็มอยู่นะแนะนำว่าเอาเอาเนื้อ
เอาแต่เนื้อมันนะคะอย่าใส่มากอืมพอดี
พอดีพอดีนะมันมีความเค็มอยู่
แต่ถั่วแต่ถั่วเขาอร่อยนะคะถั่วเต้าซี่เนี่ย เปื่อยมากเลย อืมอร่อย ถั่วดำก็เปื่อยดี น้ำใส่ได้เป็นบางส่วนนะอย่าใส่เยอะ อืม ถ้าเราใช้ไม่หมด เปิดแล้วใช้ไม่หมดก็เข้าตู้เย็นไว้ มันไม่เสียนะ กระป๋องนี้ก็ไม่ใช่เป็นสนิมนะ มันเป็นพลาสติก ปิดฝาให้แน่น แล้วก็เข้าตู้เย็นเก็บไว้ กินได้เหมือนเดิม อร่อยนะเนี่ย จะกินให้ดูนี่ เนี่ยเปื่อยมากเลย เม็ดมันเปื่อยอร่อย มาเดี๋ยวตามมา น้ำให้เดือดก่อนนะคะ ให้เดือดเพื่อจะลวกผักบุ้ง ผักบุ้งลวก เราเคล็ดลับว่าเราลวกผักบุ้งก่อนเวลาผัดผักบุ้งมันจะไม่ดำนะ ตั้งไว้เย็นแล้วมันก็น่ากินอยู่ ถ้าคนที่เขาไม่ลวกก็ได้นะ เอาแบบง่ายๆนะ แต่นี่จี้เพ็กจะทำแบบเคล็ดลับว่าเออเราจะลวกผักบุ้งแล้วมันดุ้งน้ำเย็นก่อน แล้วเราผัดแล้วมันจะไม่ดำไง อ่าจะดุ้งน้ำเย็นไว้ ผักบุ้ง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  รวนให้มันออกมันหน่อย เดี๋ยวใส่
อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องใส่ใส่น้ำ ใส่น้ำ เดี๋ยวก็ค่อยออกมาเอง
เปลี่ยนเป็นเมี่ยงแล้วกันพี่เชค
โอ้ยมีนัดนัด
ติดใจเมี่ยง
เมียป่านนี้นะเอาต้องเอาชิ้นอะไรนี่พอชิ้นคำเลยนุ่มนะอย่าชิ้นใหญ่นะ
อืมเนี่ยชิ้นอย่างเงี้ย
เออร้อยเลยทำปกติกันแล้วเดี๋ยว วันนี้ก็ชอบไหม
ได้กินผักไหม
อืม ตักขึ้นมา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 ตักขึง
ฮะ
ตักให้จาน
น้ำด้วยน้ำมันด้วย
อืม เอากินให้หลุม ตักน้ำมันขึ้นมาอีกก็น้ำมันมาเองไหมตักน้ำมันขึ้นมาด้วย ตักน้ำมันขึ้นมาใส่จานนี่ไป ตุ้มไปเลยกระเทียมกับพริกไปแล้ว อืมอย่าให้มันทุ มันช่วยได้นะ อ่าใส่กระเทียมพริกลงไปแล้ว อืม เอาทีนี้เราจะใส่เต้าซี่ลงไป สักช้อนก่อนนะ ผักบุ้งใส่เลย ผักก็ถึงจานก่อนกินก็ผัดร้อนๆอ่าผักบุ้งนี่ลวกเอาไว้เนี่ยจะกินก็มาผัดอีก โอ้น่าอร่อยอ่ะ หยอดน้ำไปหน่อยนึง
อย่าเพิ่งลงเค็มนะ
ไม่ใส่เลย
แล้วชิมดูก่อนนะ
เกลืออะไรน้ำตาลเนี่ยไม่ใส่ เพราะว่านี่มันเค็มอยู่แล้ว
อันนี้เม็ดนี้มันเค็มนะ เอาแต่เม็ดนะอย่าเอาน้ำอันเนี้ย
ใส่น้ำไปนิดนึง
น้ำนิดหน่อยฮะ ใจเย็นๆเปรี้ยว
โอเคเลย สุกแล้วนะคะ สุกแล้ว
ได้ได้
น่ากินมากเลย ผักบุ้งนี่เราต้องเด็ดใบออกนิดนึงนะคะ ใบอย่าใส่เยอะ เอาใบเป็นบางส่วนเอายอดๆอ่อนๆมัน ใบใหญ่ๆนะไม่เอาเอาแล้วเดี๋ยวเวลาผัดแล้วมันไม่สวยมันมาพัน มันปิดหมูสามชั้นหมดเวลาผัดถ้าใบไปลงไปด้วย มันจะมองไม่เห็นหมูสามชั้น
กะปิน้ำพริกอย่างดี ทำน้ำพริกได้ แกงได้ ผัดได้ หอมอร่อยทุกรูปแบบ พริกแกงก็มีเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงกะทิ แกงเขียวหวาน แกงผัดเผ็ด แกงคั่วกลิ้ง แกงมัสมั่น แกงไตปลา แกงปู เครื่องแกงข้าวหมกไก่ ปลาชิงช้างทอดกรอบ กุ้งแห้งเกรดเออย่างดี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำของจันแสง ซอสสามรส เต้าซี่ เส้นหมี่ฮกเกี้ยน หมี่หุ้น หมี่ซัว น้ำชุบคั่ว ไตปลาแห้ง เคยเจี้ยน อร่อยพร้อมคลุกข้าวกินได้เลย น้ำไตปลาปรุงสำเร็จ เหยาะขนมจีน หรือเหยาะลงบนข้าว หรือเติมน้ำเติมผัก ใส่ปลาย่างก็พร้อมอร่อยได้เลย
เสร็จแล้วค่ะ สามจานปัด เอ่อเต้าซี่ ผักบุ้งผักบุ้งผัดหมูสามชั้นใส่เต้าซี่ อร่อยนะ อืม เม็ดมันนะกินอร่อยนี่ เปื่อยดี ไม่แข็งเลยนะของยันแสงเนี่ยอร่อยมาก วันนี้กินกระถ้วย
รสชาติเป็นไงครับ เค็มไหม
ไม่เค็มเลย เพราะการผัดนี่เราต้องระมัดระวังหน่อย อย่าเพิ่งใส่น้ำปูน้ำปลาซีอิ๊วไม่ต้องใส่
มันได้ความ
เค็ม ความหวานความเค็มมาจากน้ำเต้าซี่นิดหน่อย
เต้าซี่นะ
หอมอร่อย
เต้าซี่นี่คือเม็ดถั่วที่เขาไปทำซีอิ๊วดำนะ
ถั่วดำถั่วดำเขาทำนี่คล้ายๆเต้าเจี้ยวเนี่ย แต่อร่อยมากนะมันหอมนะกินอร่อยเนี่ยอร่อยจริงนะลองนำดูนะอร่อยสูตรนี้อร่อยมาก
แม่ชอบเต้าซี่ที่แบบนิ่มๆหน่อยเลยแบบยังแข็งๆนิดๆอ่ะ
ไม่ชอบเต้าซี่ที่เปื่อยๆ
เปื่อยๆใช่ไหมอันนี้เปื่อยไม่มากนะ
อืม กำลังดี
กำลังดีนะ
เนี่ยเอาท่านผู้ชมที่บ้านดูเนี่ย บีบพอบีบลง
อ่ายังบีบลงนะบางที่มันยังแข็งๆนะ
อืม อร่อยอยู่ ยังกดเนี่ย ไม่ได้ บอกพอเปื่อยนะเนี่ยไม่เปื่อยมาก แต่บางที่มันเละไหม
อืมวิ่งไปเละ
อืม มันเละน้ำน้ำมันจะขุ่นหมด อันนี้น้ำมันไม่ขุ่นเลยนะดำก็ดำดำถั่ว ไม่ขุ่น กระป๋องก็สะอาดมาก เหลือแล้วเก็บแต่ตู้เย็นเนี่ยสบายสบาย ไม่เสียง่าย อืมอร่อย ยิ่งกินยิ่งอร่อยนะลูกมั้งเผ็ดเผ็ด เค็มเค็ม ได้เลยงก <laughs> เขาเรียกว่าได้เลยงก
ใครสนใจก็ใครสนใจเจ้าซี่ก็สั่งมาได้นะ
แบบ แบบนี้นะเป็นผักเป็นกับข้าวข้าวต้มก็ได้นะ ข้าวสวยก็ดีข้าวต้มก็ได้อร่อยมาก
กินแล้วมันสนุกในปากมันมีหลากหลายนะ
อืมอร่อยมันรสชาติอร่อยมาก สนใจชอบอย่าลืมนะคะสั่งโกหนุ่มมาได้เลย ซื้อกระป๋องนี้ไว้กินได้นานไม่ผิดหวัง อร่อย อย่าลืมเด็กๆนะกับข้าวโบราณโบราณ เรามารื้อฟื้น ให้เป็นพื้นเมืองของภูเก็ตให้ได้เนี่ยเด็กๆคนทางนี้เราพยายามค้นหาค้นฟ้าหากับข้าวโบราณโบราณของคนภูเก็ตของรุ่นกองรุ่นม่ามามาทำให้เด็กรุ่นหลังนี้ได้ดูเราจะได้ทำกินกินแล้วจะได้ติดใจ ชอบเราอย่าลืมนะคะจี้เพ็กฝากช่องด้วยช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์จี้เพ็กด้วยนะขอบคุณมากทั้ง เอฟ ซี ของโกหนุ่มด้วยนะคะช่วยอุดหนุนสินค้าของโกหนุ่มด้วย
อ่าสินค้านะครับก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะครับก็มีเครื่องแกงต่างๆนะครับก็มีแกงกะทิแกงส้มแกงคั่วพริกสดแกงเขียวหวานแกงพะแนงและอันอื่นก็จะมีแกงผัดเผ็ดแกงคั่วกลิ้งแกงมัสมั่นแกงไตปลาเครื่องแกงปูเครื่องแกงข้าวหมกไก่ นะครับแล้วก็มีกะปิอย่างดีนะอันนี้ทำน้ำพริกได้แกงได้ผัดได้ทำได้ทั้งหมดเลย นะครับกุ้งแห้งก็จะมีกุ้งแห้งเกรด A นะเกรด A อย่างเดียวก็หนุ่มขายไม่เอาไม่ขายเกรดอื่นมีแบบเดียวเลยเหมือนกับกะปิก็ขายอยู่อันเดียวเลย นะครับแล้วก็จะมีพวกน้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอม ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำของจันแสงนะครับแล้วก็จะมี เต้าซี่นะครับแล้วก็เส้นหมี่ก็จะมีเส้นหมี่สัวมีฮกเกี้ยนหมี่หุ้นนะครับ แล้วก็ปลาชิงช่างทอดกรอบก็ยังมีอยู่นะครับอของจี้เพ็ก ของจี้เพ็กนะครับก็ยังมีขายเหมือนเดิมนะน้ำชุบคั่วไตปลาแห้งเคยเจี้ยนหมูฮ้อง น้ำไตปลาปรุงสำเร็จนะครับ อันนี้สั่งมาได้เลยน้ำไตปลาปรุงสำเร็จก็ราดข้าว ราดขนมจีนกินได้เลยหรือจะไปเติมน้ำเติมผักก็ได้นะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย